หอยเชลล์ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้กินที่ไหนนั้น มอนนะครับ มีปลาไหล มีปูอัด แล้วก็มีทูน่า แล้วก็มีหอยเชลล์ด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Travel Guru Thailand นะครับ ช่องคนชอบกินและรักการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็จะมากินกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวย่านของจุฬาครับใกล้ๆกับห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับ วันนี้มีร้านอาหารนะครับ เปิดใหม่แล้วก็มีคนแนะนำมาว่าให้เรามาลองนะครับ เพราะว่าอาหารที่นี่เนี่ยเป็นอาหารญี่ปุ่นที่เรียกว่าราคาน่ารักน่ารัก แต่ว่ารสชาติดีมากๆนะครับ ร้านนี้นะฮะชื่อร้านนิจิกินะครับ นี่มีโลโก้ข้างหลัง นิจิกินะครับเป็นนะเดี๋ยววันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเรา จะมาชิมให้ดูนะครับ ว่าร้านนี้อร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวไปลองพร้อมๆกันครับ มาดูเมนูกันนะครับ เมนูก็ จะเป็นเน้นเป็นข้าวด้งเนาะ อย่างอันนี้แซลมอนหนักแซลมอนยักษ์หนักสองกิโลนะครับ มีด้งหอยเชลล์ แล้วก็ ด้งด้งนิกิจิคือรวมทุกอย่าง มีปลาไหล อันนี้รวมมิตรนะครับ รวมมิตรอันนี้ชามเล็กเจ็ดสิบเก้าบาทเอง แล้วก็ ด้งแซลมอนเก้าสิบเก้าบาทด้งแซลมอนเผ็ดเก้าสิบเก้าบาท ด้งโอยาโกะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เป็นข้าวแซลมอนแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนด้วย แล้วก็มีด้งสามสี มีแซลมอน มีทูน่า มีไข่ปลา โอ้หลายอย่างนะครับ มีด้งแซลมอนชีสด้วย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูพวก เอ่อโรนะครับ แล้วก็ซูชิ ก็จะมีอย่างนิกิจิโร มีหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แคลิฟอร์เนียโร แซลมอนโร แซลมอน spicy roll ก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเวลาสั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีนึงตอนที่อาหารมาเลยก็แล้วกันนะครับ นี่แล้วตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาเกือบเกือบครบแล้วนะ ยังขาดอีกนิดหน่อยนะครับ นี่เรามาดูกันว่าเมนูที่เราสั่งไปวันนี้มีอะไรบ้าง นี่นี่อย่างอันนี้นะครับ อันนี้เป็นจานแรกเป็นข้าวเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวข้าวด้งรวม นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหอยเชลล์ นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นแซลมอนชีส แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เป็นเมนูแนะนำของที่นี่ครับผมเป็นแล้วก็มี ยำทูน่า อันนี้เป็นยำทูน่า มางั้นเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า ขออนุญาตเริ่มชิมจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นอันนี้ดีกว่า เริ่มชิมจากยำทูน่าเนาะอันนี้เราใช้ช้อนกลางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีสมาชิกเรามีทีมงานด้วย ขอคำใหญ่ๆเอากระเทียมด้วย อืม เปรี้ยวเผ็ด อืม ทูน่าสดดีนะไม่มีกลิ่นคาว ใช้ได้ใช้ได้ มาต่อกันที่ข้าวด้งบ้างดีกว่า ขอเริ่มจากเมนูที่ใกล้ตัวก่อนนะครับอันนี้ เป็นข้าวด้งแซลมอน spicy ชีสนะครับ ขออนุญาตตักแบ่งนะ อืม อืม คำใหญ่ๆ อืม อร่อยมาเพิ่มอีก อันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรนะครับ
อ๋อแซลมอน spicy roll ค่ะ
อันนี้เป็นแซลมอน spicy roll นะฮะอืม อันนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับคุณคุณอะไรนะครับ
ค่ะแนนค่ะ
คุณแนนนะฮะเป็นเจ้าของร้านที่นี่
ค่ะ
อันนี้ร้านที่นี่เพิ่งเพิ่งเปิดใช่ไหมฮะ
เพิ่งเปิดเมื่อประมาณปีที่แล้วค่ะ
อ๋อประมาณปลายปีใช่ไหม
ประมาณช่วงจริงๆเปิดไปช่วงต้นประมาณหลังโควิดนิดนึงก็คือ ประมาณช่วง พฤศจิตุลาพฤศจิพอดีอะค่ะ
อืมครับผมฮะ
แต่ด้วยแบบแต่ก่อนแนนเคย ทำอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นมาหลายร้านอยู่แล้วทำงานกับเชฟญี่ปุ่นด้วยแล้วก็พวกวัตถุดิบอะค่ะแนนมีบริษัทนำเข้าเองปกติอะแต่เดิมที่จะมาทำร้านอาหารเนี้ยธุรกิจหลักคือส่งออกพวกวัตถุดิบเนี้ยค่ะให้กับร้านอาหารญี่ปุ่นกับโรงแรม
อืม อ๋อ อ๋อ อืมครับผม
ดังนั้นก็คือแบบบางคนมาทานแล้วก็แบบเอ้ยทำไมหอยเชลล์ฮอกไกโดราคาเท่านี้เอง
อ่าใช่ใช่
ก็นำเข้าเองค่ะเราก็ไม่บวกร้านเราเอง
ใช่ อ๋อเออใช่
<laughs> มันก็เลยได้ต้นทุนที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่ราคาถูกมากนะเนี่ยอย่างหอยเชลล์ฮอกไกโดเนี่ยจานนี้เมนูเนี้ยแค่ ร้อยสี่สิบเก้าบาทใช่ไหม
อ่าตอนนี้สองร้อยสี่สิบเก้าค่ะแต่เป็นหอยเชลล์
เออร้อยร้อยร้อยเก้า เอาสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
จากฮอกไกโดเลย
ฮอกไกโดตัวใหญ่นะฮะ อืมก็
ได้
งั้นงั้นก็ขออนุญาตชิมต่อเลยแล้วกันนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อืมอันนี้ยังติดใจกับอันนี้อยู่กับแซลมอน spicy นะฮะ อาหารที่นี่เนี่ยราคาค่อนข้างที่แบบว่าย่อมเยานะ คืออาหารแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับจุฬาใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาหารก็เลยนักศึกษาทานได้ แล้วก็ที่นี่เขามีแบบส่งด้วยนะ Delivery เขาสามารถสั่งได้ด้วย กินต่อ อืม ตากล้องกินข้าวมายัง
อยาก
ยังนะ
ดูไปก่อน
<laughs> กินยั่วตากล้อง
ท้องเริ่มเริ่มร้องแล้วท้องแล้วท้อง
อืม มางั้นขอชิมต่อที่นี่ละกัน ข้าว
หอย
หอยเชลล์ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้กินที่ไหนนั้น อืม หอยเชลล์เยอะมาก เขาบอกว่าจริงๆจะต้องจะต้องเจาะไข่แดงด้วยนะ
อ่า เอาทั้งคำเลยนะ
ทั้งคำเลยเหรอ
เอาเข้าไปทั้งคำเลย
อันนี้ช้อนยังไม่ได้ช้อนนี่นะ อ่า ขอเปลี่ยนช้อนแล้วกันนะ ขออนุญาตเติม โชยุนิดหน่อย อืม อืม อืม
เต็มคำ
อืม หอยเชลล์เด้งมากอ่ะ ไม่มีกลิ่นคาวสด อืม เด้งหนึบหนึบ เออจริงนะ อย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าวัตถุดิบวัตถุดิบอ่ะเขานำเข้าเอง มันเลยได้วัตถุดิบที่สดอ่ะ แล้วก็ดี ขอชิมอีกคำหนึ่ง อืม ตากล้องบอกว่ากลืนน้ำลายเฮือกเลย
ท้องร้อง
ท้องร้อง อืม ไปเมนูต่อไปดีกว่า เมนูต่อไปนะครับ อันนี้เป็นข้าวหน้ารวมนะครับ อืม ช้อนมัน ใช้ส้อมแล้วกัน นี่นะครับ ก็จะมีในในโรงรวมนี้ก็จะมีมีแซลมอนนะครับ มีปลาไหล มีปูอัด แล้วก็มีทูน่า แล้วก็มีหอยเชลล์ด้วย ถ้ามาคนเดียวนะ สั่ง สั่งอันนี้คือได้กินครบทุกอย่างเลยอะ
ชามเดียวคุณ
ชามเดียวคุ้ม
ชามหนึ่งนี่ร้อยกว่าบาทเอง
ใช่ เดี๋ยวขอชิมนี้ก่อนได้ไหมอะ ขอชิม
ปลาไหลเหรอ
ปลาไหล อืม
มีมือสั่นมือสั่น
มือสั่น หิว อืม ดีงามนะ มาที่ตัวนี้มากดีกว่า แซลมอน spicy roll อันนี้เขาจะจานหนึ่งเนี่ยเขาก็จะให้มาหกชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นอะไรนะหมี่กรอบปะเหมือนหมี่กรอบเลยอ่ะขอชิมนะ อืมเป็นเกี๊ยวกรอบ ให้มาด้วย
เป็นเหมือนเครื่องเคียง
ใช่เป็นเหมือนเครื่องเคียง ทานเล่นๆก็อร่อยนะ อืม ชิมเลยนะ อืม
ไม่ต้องจิ้มวาซาบิเลย ลองกินแบบเพียวๆก่อน
อืม อืม
กลมกล่อมอยู่แล้วไหม
กลมกล่อมอยู่แล้วนะ ถ้าคนไม่ได้กิน ไม่ได้กินเค็มอ่ะ ก็ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย มันมีความหวาน มีความ มีความหวาน มีความหอม ของตัวซอส แล้วก็มีไข่กุ้งนะ มันทำให้กรุบๆไปด้วย อร่อยดี อร่อย
จานหนึ่งเขามาทั้งหมดกี่ชิ้นหกชิ้น
หกชิ้น
พอดี
มันมันมีความแบบหวานหวานไปด้วย
พอดีอิ่มนะ
อืม อร่อยดี อร่อยเลยอ่ะ มาอีกเมนูหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ อันนี้ชื่อว่านิจิกิโรนะครับ ในตัวโรเนี่ยมันก็จะคือเป็นเป็นข้าวปั้นนะครับพันโล แล้วก็มี top หน้ามาด้วยอะไรบ้างนะ มีแซลมอน มีหอยเชลล์ เหมือนมีปลาไหล มีปูอัด ก็คือวัตถุดิบทุกอย่างที่เนี่ย ก็มาโปะหน้าลงไป เพราะฉะนั้นชิมเลยดีกว่า อืม โหนี่อันนี้มันมีหอยเชลล์ด้วย
เขาครั้งเดียวไม่หมดก็ต้องสักสองครั้งนะ
อืม อืม มียำสาหร่ายข้างล่างด้วย อืม ทำเมื่อกี้เหมือนกินข้าวหน้าปลาไหล หอยเชลล์
นี่ก็จะมีข้าวปั้นหกชิ้นเหมือนกัน
มีข้าวปั้นหกชิ้น แต่เนี่ยเขา top หน้ามาด้วยแบบวัตถุดิบต่างๆ อืม แซลมอนไม่ อันนี้ทูน่าสิ ทูน่า อืม แล้วก็ ชิมแซลมอนอีกอันหนึ่ง ดี อาหารที่นี่ คนทั่วไปกินได้นักศึกษากินดี เดินทางก็ง่ายนะ จริงๆอ่ะถ้าอยู่ย่านจุฬาแบบน่าจะชอบเลยอ่ะ เพราะว่าแนะนำเลยเพราะว่าหนึ่งคือเดินทางใกล้นิดเดียวนะครับจาก ห้างสามย่านมิตรทาวน์นะครับแล้วก็เดินริมถนนพระรามสี่เนี่ยมาทางหัวลำโพง นิดเดียวเองประมาณสักร้อยเมตรมันไม่ถึงมั้งไม่ถึงร้อยเมตรด้วย ก็เจอร้านแล้วอยู่ทางขวามือ มาง่ายเป็นตึกนะครับแล้วก็เป็นร้านขาวๆคลีนๆอร่อยอร่อยใครมาแนะนำเลยนะสำหรับอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะขออนุญาตแบบจัดเต็มนะเพราะเราให้ชิมให้ดูครบทุกเมนูแล้วเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะกินแบบจัดเต็มละดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาต ลากันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆก็จะได้เห็นก่อนใคร นะครับแล้วก็ เราจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปบ๊ายบายครับ กินกินต่อ กินต่อ โอเค